สูตรถัดมานะครับสูตรที่3สูตรที่ 3 สูตรนี้บอกว่าถ้าฟังก์ชันคูณกับค่าคงที่อยู่ ถ้าเรามาหาอนุพันธ์นะครับ c ที่อยู่ข้างในนี้สามารถดึงออกมาข้างนอกได้ เห็นไหม นั่นก็คืออนุพันธ์ของ cf มีค่าเท่ากับ c คูณด้วยอนุพันธ์ของ f นะครับ สูตรถัดมานะครับอันนี้เป็น สูตรการหาอนุพันธ์ของ x ยกกำลัง n นะครับ เขาบอกว่าอนุพันธ์ของ x ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ n คูณด้วย x ยกกำลัง n ลบ1นะครับ สังเกตว่า n ตัวเนี้ยx กำลัง n ตัวเนี้ยพอดิฟแล้วเนี่ยยกกำลัง n มันมาอยู่ข้างหน้า และยกกำลังของ x เนี่ยมันจะลดลงไป1นะครับอันนี้ก็คือหลักการจำเนาะ นี่คือสูตรที่4นะครับและต่อไปสูตรที่5นะครับ สูตรที่5นี้เป็นสูตรอนุพันธ์ของฟังก์ชันผลคูณนะครับ เขาบอกว่าฟังก์ชัน f คูณ g ถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์นะครับ อนุพันธ์ของมันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของ f คูณ g บวกกับ f คูณด้วยอนุพันธ์ของ g ถ้าเรามองว่า f คือฟังก์ชันข้างหน้า g คือฟังก์ชันข้างหลังไหม เราก็ชอบท่องกันมานะครับว่า ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ diff หน้าคูณหลัง บวกหน้าคูณ diff หลัง จะจำแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันผลคูณนะครับ และอนุพันธ์ของฟังก์ชันผลหารนะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันผลหารคือตัวนี้ จะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าฟังก์ชัน2ตัวนี้หารกันอยู่นะครับ f หาร g อนุพันธ์ของ f หาร g จะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของ f คูณ g ลบ f คูณอนุพันธ์ของ g หารด้วย g กำลังสองนะครับ หรือถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันบนอันนี้เป็นฟังก์ชันล่างเห็นไหม อนุพันธ์ของมันจะมีค่าเท่ากับ diff บนคูณล่าง ลบบนคูณ diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรของ อนุพันธ์ฟังก์ชันผลหาร มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับระหว่าง2สูตรนี้ สูตรที่5เนี่ยสูตรอนุพันธ์ฟังก์ชันผลคูณนะครับสังเกตว่า2เทอมนี้บวกกันอยู่ มันบวกกันอยู่โดยปกติแล้วนะครับถ้ามันบวกกันเนี่ยเราสามารถสลับหน้าสลับหลังได้ใช่ไหม สูตรนี้บางคนไม่ได้จำแบบนี้บางคนจำเป็นf คูณอนุพันธ์ของ g บวกด้วย อนุพันธ์ของ f นะครับคูณด้วย g แบบนี้ก็ได้เห็นไหม ความต่าง2ตัวนี้ก็คือมันสลับกันแค่นั้นเองนะครับ มากกว่านั้นนะครับ2ตัวนี้มันคูณกันก็สลับกันได้อีก เห็นไหมสลับกันได้อีกดังนั้นเราจะเขียนอย่างนี้อีกก็ได้นะครับเท่ากับ f คูณ dg by dx บวกด้วย g คูณ df by dx อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เห็นไหม เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม สลับไปสลับมาได้ นะครับแม้กระทั่งตัวข้างหน้าจะสลับอันนี้ไว้ข้างหน้าเอา f ไว้ข้างหลังก็ได้ เพราะการคูณมันสลับได้แล้วก็การบวกก็สลับได้นะครับ แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่สูตรที่6นะครับ อยู่ที่สูตรที่6หลายคนนะครับจำไม่ได้จำผิดแล้วก็ใช้สูตรนี้ก็คือใช้สูตร f dg by dx ลบด้วย df by dx คูณ g ส่วน g กำลังสองแบบนี้นะครับ บางคนบอกมันเท่ากันจริงมันไม่ได้เท่ากันเลยนะครับ มันไม่ได้เท่ากันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายลบนะครับสลับไม่ได้นะ ดังนั้นสูตรที่6จำให้ดีนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้ เนี่ย จะจำว่าเป็น ดิฟบนคูณล่าง ลบบนคูณดิฟล่างหารด้วยล่างกำลังสองอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวที่ถูกคือตัวนี้ แต่อันนี้ไม่ถูก นะครับไม่ถูก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบลืมกันนะครับก็คือ ลืมหารด้วย g กำลังสอง อะไรแบบนี้นะครับ นะดังนั้นสูตรที่6ก็ระวังนะครับระวังให้ดีเพราะว่าผิดกันเยอะนะครับ